ช่วงเจาะลึกท่องเที่ยวชุมชน และสาระเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรมเด่นที่น่าสนใจของสงขลา สนับสนุนรายการโดยจังหวัดสงขลา
กลับมาช่วงที่สองของรายการท่านผู้ฟังครับ ช่วงเจาะลึก ท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา ช่วงนี้ให้การสนับสนุนรายการโดย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านเจษฎาจิตรัตน์นะครับที่ ต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ แหล่งท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดสงขลา กระตุ้นให้ข้อมูลเพื่อรณรงค์ท่องเที่ยวชุมชน จังหวัดสงขลานะครับเพื่อขับเคลื่อน เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับโดยรายการ เจาะลึกท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยจะให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังเนี่ย ไป สัปดาห์ ละอำเภอสัปดาห์ละอำเภอหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนะครับ สัปดาห์นี้เราอยู่กันที่อำเภอบางกล่ำนะครับอำเภอ เล็กๆริมทะเลสาบสงขลา อำเภอที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับทั้งในเรื่อง ทรัพยากรในน้ำรวมถึงทรัพยากร บนดินสามน้ำ นะครับที่อุดมสมบูรณ์ เป็นเอกลักษณ์นะครับของอำเภอบางกล่ำ วันนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดนะครับของดี ของอำเภอบางกล่ำเนี่ยนะครับมี ข่าว มาประชาสัมพันธ์เป็นข่าวดีด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังที่ ฟังรายการอยู่นะครับ ถ้าหากว่าใคร เห็น หรือว่าให้ข้อมูลเข้ามานะครับว่า พื้นที่ใด หมู่บ้านใด อำเภอใด นะครับ มีการ ใช้ประโยชน์ จากดิน อย่างยั่งยืนนะครับเพื่อ รณรงค์นะครับเพื่อร่วม กันรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ ทรัพยากรดิน เนื่องในโอกาสครบรอบ1ปี การประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อน ประเทศไทยที่ยั่งยืนนะครับ ตามที่ กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อน ประเทศไทยที่ยั่งยืน ร่วมกับองค์การสหประชาชาตินะครับร่วมกับ UN เมื่อวันที่ 6 มิถุนาคม 2565 ที่ผ่านมาเนี่ย ประกอบกับทุกจังหวัดได้ประกาศเจตนารมณ์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดิน ภายใต้ แนวคิด อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน เนื่องในโอกาสวันดินโลก ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนะครับ ในการนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้เดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม 2566 เนี่ย เป็นเดือนแห่งการสร้างความตระหนักรู้ เพื่อแสดงออกถึงเจตนาในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ ทรัพยากรดินที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดการขยายผล การสร้างความยั่งยืนเชิงประจักษ์ในทุกพื้นที่นะครับเพราะนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลานะครับพื้นที่ใด ในชุมชนใดในหมู่บ้านใด พี่น้องประชาชนนะครับเห็นว่า มีการ ใช้ดิน ให้เกิดประโยชน์แบบยั่งยืน มีการดูแลรักษาดิน ไม่ทำลายดิน ใช้ปุ๋ย อินทรีย์ในการบำรุงดิน ปลูกพืชผักเป็นอาหารได้ขึ้นมาจากดิน เป็นผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ นะครับสามารถผลิตอาหารสามารถที่จะ เขาเรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพจากดินได้อย่างยั่งยืนนะครับเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งทำมาหากินของพี่น้องประชาชนเนี่ย พี่น้องสามารถ ส่งข้อมูลมาให้ผมได้นะครับ ผมมีรางวัล เป็นแก้ว เซรามิกนะครับ เป็นแก้วของขวัญของที่ระลึก จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นะครับท่านที่ ฟังรายการอยู่นะครับสามารถที่จะ ส่งข้อมูลมาให้ผมทางไลน์ 098 678 4774 ได้เลยนะครับท่านที่ฟังรายการอยู่นะครับ ท่าน สามารถแจ้งข้อมูลมาได้ที่ 086 678 4774 ผมก็จะคัดเลือกนะครับ ข้อมูลที่ท่านส่งมาเนี่ย จะลงไปตรวจสอบตรงไหน เป็นเรื่องของกิจกรรมที่ดีการดูแลรักษาดินดีการใช้ประโยชน์จากดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ผมก็จะทำเป็นข่าวต่อไป พร้อมกับส่งมอบแก้ว ให้กับท่านเป็นของขวัญเป็นของที่ระลึก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งเข้ามาได้แจ้งเข้ามาได้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเจาะลึกท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา อยู่ที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาเนี่ยผมจะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับ คุณชาญชัย ทิพย์มณีนะครับคุณชาญชัยทิพย์มณีเนี่ยเป็น ผู้นำทางความคิดที่ดีคนหนึ่งของชุมชน คุณชาญชัยทิพย์มณีเป็นลูกบางกล่ำโดยกำเนิดต้นตระกูลก็อยู่ที่ริมคลองบางกล่ำคุณชาญชัยทิพย์มณี มีความรักบ้านเกิดสูงมาก คุณชาญชัยทิพย์มณี มีความรักหวงแหนห่วงใย ในสิ่งแวดล้อมของบ้านเกิดสูงมาก คุณชาญชัยทิพย์มณี เลือกที่จะประกอบอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผา โดยใช้ดินจาก ริมคลองบางกล่ำจากพื้นที่บางกล่ำดินสามน้ำของบางกล่ำ มาเป็นวัตถุดิบในการสร้างเครื่องปั้นดินเผา ของคุณชาญชัยทิพย์มณี วันนี้เครื่องปั้นดินเผาของคุณชาญชัยทิพย์มณีโด่งดัง ไปทั่วประเทศไทย ข้ามไปถึงประเทศญี่ปุ่นประเทศจีนประเทศสิงคโปร์ ที่อยู่ใกล้เคียง มีคนต่างชาติมีคนญี่ปุ่นมาดูงานที่บางกล่ำดินเผาของคุณชาญชัยทิพย์มณี แล้วก็ประทับใจกลับไปทุกรายที่มาเยือน คุณชาญชัยทิพย์มณีสร้างงาน ดินเผาจากดินสามน้ำริมคลองบางกล่ำขึ้นมา เพื่อสื่อสารให้คนทั่วไปได้รู้ว่าบางกล่ำ เป็น เมืองเป็น แผ่นดินเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ ให้เกิดความมั่นคง ในทุกๆด้านอย่างยั่งยืน ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ ทั้งในเรื่องของอาหาร ทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ทั้งในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันเป็นชุมชนที่แข็งแรง แล้วจะทำให้ชุมชนยั่งยืน ถ้าคุณในชุมชนตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านี้นะครับ เราไป ฟัง เรื่องราวของ บางกล่ำดินเผา เราไปฟังเรื่องราวของคุณชาญชัย ทิพย์มณีนะครับ ผู้นำชุมชน ผู้นำทางความคิด ผู้นำทางปัญญาของอำเภอบางกล่ำกันครับ ท่านผู้ฟังครับ ไปฟังกันครับ
เสียงคานเหยียบในการทอผ้า ร้อยเรียงเส้นด้ายทุกเส้น จนเกิดเป็นงานผ้าทอที่งดงาม คงความเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นแห่งพื้นที่จังหวัดสงขลา นั่นก็คือ ผ้าทอเกาะยอ ผ้าทอพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของชาวตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ด้วยความประณีตและมีสีสันที่สวยงาม มีการทอยก ดอกลวดลายอ่อนนุ่ม เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของภาคใต้ และยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือ OTOP ในปี 2559 อีกด้วย ผ้าทอเกาะยอ ทอมาจากเส้นใยฝ้ายที่มีเนื้อแน่น ลวดลายไม่ซับซ้อน เป็นลวดลายที่เกิดจากการขิด ซึ่งมาจากภาษาท้องถิ่นในภาคอีสาน ที่หมายถึงการงัดช้อนขึ้น การสะกิดขึ้น เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่คนไทยได้สืบทอดกันมานาน ด้วยการสืบสานอัตลักษณ์มาตั้งแต่บรรพบุรุษทำให้ผ้าทอเกาะยอ มีจุดเด่นอยู่ที่มีลายในเนื้อผ้าที่นูนขึ้นมา มีลายเส้นละเอียดสวยงาม และมีความคงทน เนื้อผ้าดูแลรักษาง่าย ลายตารางที่มีขนาดเล็กซ้อนๆกัน ทอด้วยด้ายสองสี เช่นสีขาวแดง สีขาวแดงแซมดำ และยังมีลวดลายอีกหลากหลาย เช่น ลายราชวัตร ลายพญาครุฑ ลายหน้านาง ลายดอก ลายโบตั๋น ลายตับเต่า ลายครุฑล้อม สำหรับขั้นตอนการทอผ้าเกาะยอ มีขั้นตอนหลัก 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. การเตรียมเส้นด้ายยืน ซึ่งก่อนจะทอผ้า ช่างจะต้องนำด้ายริ้วที่เป็นใจนำไปกรอเข้าหลอดเพื่อสำหรับงานโดยเฉพาะ เมื่อสอดด้ายเข้าพิมพ์เสร็จแล้ว ก็นำไปขึงบนกี่สำหรับเก็บตะกอหรือร้อยตะกอต่อไป 2. สับตะกอให้ด้ายแยกออกจากกัน ใช้เท้าเหยียบคานเหยียบที่อยู่ข้างล่าง เพื่อเปิดช่องว่างสำหรับให้ด้ายพุ่งผ่านเข้าไปได้ 3. การเตรียมเส้นพุ่ง เริ่มจากการที่ช่างทอกรอด้ายที่จะใช้เป็นด้ายพุ่งเข้ากระสวย แล้วนำกระสวยแต่ละสีไปใส่ในรางกระสวย โดยใช้มือพุ่งกระสวยด้ายพุ่ง ให้สอดไปตามหว่างด้ายที่มีช่องสอดกระสวย ซึ่งทำด้วยไม้ 4. การทอในกี่กระตุก สับตะกอให้ด้ายยืนแยกออกจากกัน โดยมีที่เหยียบอยู่ข้างล่าง ซึ่งจะใช้เท้าเหยียบเป็นการเปิดช่องว่างสำหรับด้ายพุ่งผ่านเข้าไปได้ ใช้มือพุ่งกระสวยด้ายให้สอดไปตามระหว่างด้าย โดยมีช่องสอดกระสวยซึ่งทำด้วยไม้ ปล่อยเท้าที่เหยียบเครื่องบังคับตะกอเพื่อให้ด้ายพุ่งรวมเป็นหมู่เดียวกันตามเดิม กระทบฟันหวีโดยแรง ฟันหวีจะพาด้ายพุ่งให้เข้ามาชิดกันเป็นเส้นตรง เหยียบที่บังคับตะกออีกครั้งหนึ่ง 5. เหยียบคานเหยียบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงกันข้ามกับขั้นที่ 2 กระทบฟันหวีโดยแรงอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นจึงพุ่งด้ายเส้นที่ 2 จะทำให้ได้ผ้าเนื้อแน่นขึ้น โดยช่างทอผ้าจะต้องทำตามขั้นตอนตั้งแต่ขั้นที่ 1 ถึงขั้นที่ 5 สลับกันไปจนกว่าจะได้ผืนผ้าตามความต้องการ หรือจนหมดความยาวของด้ายยืน ช่างทอผ้าบางคนที่กระแทกฟันหวีแรง จะมีอัตราการทอผ้าได้ประมาณ 4-5 หลาต่อวัน และเนื้อผ้าจะหนาแน่น ในขณะที่ถ้ากระแทกฟันหวีเบาจะทอได้ 6-7 หลาต่อวัน และจะได้เนื้อผ้าบางเบา กระบวนการทั้งหมดเหล่านี้ต้องอาศัยใจรักและความชำนาญในการทำ แม้ผ้าทอเกาะยอจะเป็นสินค้าโอท็อปแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปคำถามที่เกิดขึ้นตามมาคือ คนรุ่นใหม่จะกลับมาสานต่อหรือไม่ เพราะการย้ายถิ่นฐานเข้าไปทำงานในเมืองหลวงทำให้ผู้ที่สามารถทอผ้าได้เริ่มมีจำนวนน้อยลง ส่วนคนที่ยังเหลืออยู่ก็มีอายุมากขึ้นทุกวัน
นั่นแหละป้าก็เป็นห่วงว่ารุ่นต่อไปเนี่ยเขา จะทำต่อไหมแต่ก็ยังคิดว่าที่เขาไปทำอาชีพแล้วไม่ประสบความสำเร็จทีนี้แม่เขาก็ทำอยู่ พ่อก็ทำอยู่พี่ป้าน้าอาก็ทำอยู่เนี่ยอาจจะมามองเห็นบั้นปลายก็ได้ว่าอ๋อนี่อาชีพนี้มันอยู่ ในตัวเราแล้วอ่ะอยู่ในครอบครัวตัวเองที่ว่าเห็นอยู่ทุกวันนั้น ก็หวังอยู่ลึกๆนะคะด้วยความหวังว่าเด็กรุ่นนี้จะกลับมาเหมือนอย่างเขาไปมีครอบครัว แล้วไปทำงานนั้น ใครเลี้ยงลูกให้อ่ะมันต้องเอามาฝากพ่อฝากแม่ เนี่ยรอรุ่นนั้นนะจะกลับมาอยากให้ทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าหน่วยงานภาคเอกชนหรือรัฐบาลช่วยกันใช้ผ้าทอเกาะยออย่างตอนนี้ที่ ส่วนราชการให้ส่งเสริมผ้าไทยอยู่ขอให้ใช้ผ้าทอเกาะยอที่ทอโดน เกาะยอจริงๆอะค่ะบางคนก็บอกว่าให้ใช้ผ้าไทย แต่ว่า <laughs> ผ้าไทยไม่ใช่ผ้าทอเกาะยออยากให้เป็นใช้ผ้าทอเกาะยอแล้วนักเรียนนักศึกษาก็อาจจะไม่ใช้ทั้งชิ้น แต่เราก็ไปตกแต่งเขาได้เป็นแปรรูปอะค่ะอย่างเช่นกระเป๋าก็พยายามออกแบบให้มันทันสมัยขึ้นให้เด็กรุ่นหลังได้ใช้ค่ะ
ขณะเดียวกัน ภาคส่วนวิชาการได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากในการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น เพราะเห็นถึงความสำคัญในงานผ้าทอเกาะยอ พร้อมให้การสนับสนุนด้านข้อมูล พัฒนาการเรียนการสอน ให้คนรุ่นใหม่ตระหนักเห็นถึงคุณค่า พร้อมๆกับการสร้างความเข้มแข็งในชุมชน เกิดการสืบสานอนุรักษ์กันต่อไป จนทำให้ผ้าทอเกาะยอสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน อาจารย์ชิโนรส รุ่งสกุล อาจารย์ประจำสาขาทัศนศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ ระบุถึงคุณค่าของผ้าทอเกาะยอว่าจำเป็นต้องได้รับการดูแลและต่อยอดจากคนในท้องถิ่น เพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสปิริตชุมชน จนนำมาสู่นวัตกรรมทางสังคมที่พร้อมพัฒนาตามกระแสโลกยุคดิจิทัล
เราต้องเชื่อมั่นก่อน ว่าหนึ่งคุณค่าทางความงาม คุณค่าทางความรู้สึก คุณค่าทางสังคม แล้วคุณค่าของความเป็น เอกลักษณ์มันจะต้อง รวมกันแล้ว เกิดเป็นแรงบันดาลใจให้คนในสังคมนั้นเนี่ยเห็นคุณค่าตระหนักแล้วก็ อยากที่จะสืบทอด ในขณะเดียวกันเขาก็ต้อง รู้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงความงามของคุณค่านั้นมันก็จะเป็นความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้น อันนี้จากข้างในจากชุมชนเองเพราะฉะนั้นเราพบว่าในระยะ 7-8 ปีหลังเนี่ยชุมชนที่เข้มแข็งเกิดขึ้นมากมายเปลี่ยนจากชุมชนที่พึ่งพาภายนอกอาจจะเป็นเรื่องของความร่วมมืออื่นๆต่างๆเข้ามา เขาลุกขึ้นมาสร้างความเข้มแข็งแล้ว ก็ทำให้ความเข้มแข็งนั้นมันถูกเผยแพร่ออกไป มันจะใช้คำว่าสปิริตของชุมชนที่จะสร้างให้สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนของตนเองเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชุมชนไหนมี ตำนาน นะมีคุณค่า ของสิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้เนี่ยก็จะสามารถที่จะ พัฒนาหรือว่าหยิบประเด็นมาสร้างให้ชุมชนหรือว่านวัตกรรม ทางสังคม ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนนั้นเนี่ยได้มีความแข็งแรงและก็พร้อมที่จะพัฒนา ในกระแสของการเปลี่ยนแปลง ของ โลกดิจิทัลนะครับ
นอกจากนี้การสนับสนุนส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมีความสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดซึ่งนางเขมชนิดาภาฤทธิการประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสงขลากล่าวว่าได้มีโครงการต่างๆที่เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับเอกชนทำให้ผ้าทอเกาะยอได้รับความสนใจจากประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่มากขึ้นและอาจได้รับการต่อยอดไปในรูปแบบของการท่องเที่ยว
จากกระแสตอบรับเนี่ยเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยค่ะตอนนี้หันมาซื้อผ้าทอเกาะยอไปพันนะคะเหมือนกระโปรงไม่ต้องตัดเย็บเพราะถ้าตัดเย็บเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายแพงมากกว่าค่าผ้าอีกเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยตอนนี้เรากำลังส่งเสริมว่าเอาไปนุ่งก็ได้แล้วก็ใส่เสื้อยืดนะคะมันก็จะสวยมันก็จะเป็นระดับถ้าเป็นระดับคนที่มีอายุมากขึ้นก็อาจจะมีการตัดเย็บนะคะตัดเย็บเสื้อผ้าซึ่งใส่ไปในงานต่างๆนะคะแต่ว่ากลุ่มเราเนี่ยค่ะสภาวัฒนธรรมเองก็นำมาสวมใส่ทุกๆงานเพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างระดับผู้ใหญ่ขึ้นไปนะคะก็อย่างข้าราชการเนี่ยค่ะที่เราเห็นทุกแห่งที่เราได้ทำจดหมายไปว่าขอความร่วมมือจากผู้ว่าราชการจังหวัดทุกหน่วยงานที่เป็นหัวหน้าส่วนนะคะในจังหวัดสงขลาให้สวมใส่ผ้าเกาะยอถ้ามีโอกาสค่ะก็คิดว่าตัวนี้จังหวัดเองอะค่ะแล้วก็ทุกหน่วยงานเนี่ยหรือว่าภาคเอกชนเนี่ยถ้ามีการสวมใส่ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์เองอะคนที่มาเยี่ยมเยือนเนี่ยเขาก็อาจจะนำไปใช้หรือว่าไปอะไรมาซื้อหานะคะในเกาะยอในจังหวัดสงขลาได้อะค่ะ
ผ้าทอเกาะยอ คือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่ได้รับการสานต่อมานานนับร้อยปี จนสามารถสร้างรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้ แม้คุณค่าของการอนุรักษ์วัฒนธรรมเริ่มลดลงตามลำดับ แต่สิ่งที่จะช่วยได้คือการสืบสานและเรียนรู้การทอผ้าเกาะยอจากคนรุ่นใหม่ เพื่อสานต่อให้เกิดความยั่งยืนของวัฒนธรรม และการประกอบอาชีพในท้องถิ่น สืบไปในอนาคต